สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Power Amp ยี่ห้อ HONIC มานะครับ UI 1000 นะครับ UI 1000 นะครับ สภาพสวยมีหูนะครับ แต่ว่าผมถอดด้านข้างออกนะ เพราะว่ารุ่นบางรุ่นมันจะถอดด้านข้างออกได้ด้วย ว่าจะทำความสะอาดนะครับ ก็เลยว่าจะรีวิววันนี้เลยพรุ่งนี้ค่อยทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายแล้วก็มีงานข้างนอกนะครับ ล้อมรั้ว นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับด้านหน้า นะครับไฟนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับ ตัวเครื่อง ลึก นะครับ จากนี่นะครับไม่รวมหูนะ จากตัวนี้ไปถึงด้านหลังเครื่อง ก็ประมาณ20 19 นิ้วนะครับ ลึก 19 นิ้วหม้อแปลงใหญ่นะ4คอใหญ่ ขนาดเครื่อง 2U นะครับ สวยงามนะครับ คาปลาสีลูกนะครับคาปลาสีลูกสวยๆ นะครับ ด้านหลังก็ มีขั้วดำแดงมี speakon ให้นะครับ สัญญาณ Input Output ก็เป็น jack phone แล้วก็ XLR นะครับ มีให้เลือกนะครับ jack phone ก็มีให้เลือกข้างละช่อง ส่วน XLR ก็เป็นมาตรฐานให้เลือกข้างละ 2 ช่องเลย นะครับ มี speakon ให้ มี multi switch กด bridge กด stereo mono นะครับ หลังเครื่องสวยๆนะครับ มี serial number ด้วยนะครับ นะครับผมว่าจะทำความสะอาดแหละแต่ว่ารีวิวก่อนว่าพรุ่งนี้กลัวยุ่ง เพราะว่าต้องทำงานหลายๆอย่าง นะครับ ก็เลยมารีวิวช่วงนี้ก็ดึกแล้วล่ะนะครับ เครื่องนี้ 4,500 บาทนะครับ ใครไวใครได้นะ 4,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ปลายทางบวกเพิ่ม 250 ปลายทางบวกเพิ่ม 250 แต่ถ้าท่านโอนเงินมา 4,500 บาท พร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ก็ add ไลน์มาก็ได้นะครับ 0800091699 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ไลน์มี2ไลน์นะครับ จะ add จาก ID หรือ add จากเบอร์โทรก็ได้นะครับนะเอาไปขับ 15 นิ้ว เอาไปขับ 18 นิ้วได้นะครับสำหรับท่านไหนที่งบน้อยนะครับ power ใหญ่ยาวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้เนาะวันนี้ก็มา test เบาๆนะฮะ test เบาๆกันนะครับ test เบาๆให้ได้ยินเสียงนะครับ ข้างหนึ่งผมต่อเสียงกลางแหลมอีกข้างหนึ่งผมต่อ 18 นิ้วนะ อาจจะไม่ได้อรรถรสแต่ว่า เสียงใสนะครับ เสียงใสแน่นอนนะครับ ราคา 4,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะ ใครไวใครได้นะครับ ราคานี้ ครับ add ไลน์ก็จะดีที่สุดจะได้ส่งเลขบัญชีให้นะครับ ในไลน์มันจะได้สะดวก นะครับ หรือโทรเข้ามาที่ 0800091699 นะ <coughs> นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย นะครับ เชื่อมเหล็กมาก็รู้สึกว่าหอบนะ เชื่อมเหล็กนะทำประตู ฟังเสียงกันนะครับผม ข้างนี้น่าจะเป็นกลางแหลมนะนี่ อันนี้ก็ 18 นิ้วครับ 4,500 บาทนะครับ ผมไม่ได้ test นานนะครับ ไม่ได้ test นานให้นะครับ 4,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 0800091699 นะครับ หรือจะ add ID ไลน์มาจากเบอร์โทรก็ได้ หรือจะ add ID ไลน์มาจาก ID ไลน์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับ ไลน์มี2ไลน์นะครับผมนะ อยากให้โอนเงินมากกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเปรียบขนส่ง ค่าขนส่งก็แพงนะครับ ช่วงนี้ 4,500 บาท ทักมานะครับ ทักมา โอเค คลิปจะได้ไม่ยาวครับผม สวัสดีครับ